เมื่ออ้าปาก
เพิ่นนี่ เอ้ยบิวท่าอะไรเห็นบ่ลูก ฮะ แวบแวบแวบอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
รถออกแล้วหัว
เบิ่งนะเบิ่งนะเบิ่งน้องนะเห็นนะ ไปเด้อไปเด้อ เอเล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  เอเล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  เฮ้ย เห็นนะเห็นนะ หัวยุ่มยุ่มอยู่
ยิ้มมายิ้มมายิ้มมา ไปลงมาในป่าสบายดี สบายดี
เดี๋ยวนะมือเด้อ สวัสดีกันลูกสวัสดีกัน
สวัสดีงามกันพี่พี่พี่ สบายดี
อืม สวัสดี
ไปไปไม่ขายประตูก่อนไม่ขายประตูก่อนนี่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 
อืม อืม
สบายดี
เลย
ยืดงามแต่นี่ มันก็ต้องพด
<laughs> พี่เลิศพี่เลิศ โอเคพี่น้องเนาะบริ พาน้องยูริมาแวะหาย่าเพิ่นก่อนบ่ได้ไปบ่ได้แวะหาหลายมื้อหลายเว้นเลย พาน้องยูริมาแวะหาทั้ง เอ้ยบิวทั้งย่าเพิ่นก่อนเนาะ แวะ เล่นหัวถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง กับช่องบ่าวลีสะพานบุญ Channel เนาะ ที่เท่าบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนบ่เพราะว่าฝนตกในเมื่อคืนนี้ก็ได้เนาะ
เด้อข่าวเด้อ
โดยสบายดีแม่ตู้กินข้าวกับหยังนี่
แกงเห็ดปิ้งไก่
เป็นแต่กินน้ำอยู่แบบนี้ แกงเห็ดก็มี ปิ้งไก่ แกงเห็ดละโงกบ่
เอ้ยงู มันกินก็ไปเอาอันหนึ่งหนึ่งเอาของเองอันนี้แกงก็เช้าว่าตัวนี้
กินไก่นี่ก็ได้ละ แดดฮ้อนพี่น้อง ต่อ มากัน ไปใช้เบิดเลย หมอยใช่ ประตูไปใช้
ตู้เอารถเตียงไป
เป็นยัง
เจ้าเบิด ม่อนไว้นั่นน่ะ ม่อนม่อนม่อน
ใช้เอคือบ่เห็นเพิ่นเอ หืม
นั่งอยู่บ่เปิดนะ
เปิดเอดีกว่า เออคือฮ้อนแท้ เปิดเป็นอยู่บ่
เกิดแน่เนาะ
เปิดเป็นอยู่บ่
เปิดบ่เป็นนะ บ่ได้เอาไฟขึ้นนะ
สวิตช์ฮัลโหล เอาตัวดำมันขึ้นก่อน เออ
อย่าพ่อ อย่าพ่อกดมัน อย่าพ่อกดมัน กดมัน
นี่น้องเบิ่งเลย โอเค ได้ละ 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 โอ้ เก่ง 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 เก่ง
แท้นะ
แท้ คือพอรออยู่บัดนี้ โอ้ สวัสดี เฮ้ย
แต่กำลังลง กำลังลง เยี่ยม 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 สบายดีก่อน เดี๋ยวเอางามก่อน
จ้าก่อนลูก จ้าก่อน
เจ้า เจ้า ให้น้องลิ้นน้ำโตบ่ได้ได้นั่นน่ะ
ยูริสิไปไสมานี่ เออ น่ะ ยูริสิไปไส
บ่ได้ขึ้นน้ำพิงได้ เอาลงมา เฮ็ด โอ้ย
มันในผมมา มาผมมา
ตาม ตาม น้องตาม ตามหุงไว้ เอ๊ะ ให้น้องตาม
ให้น้องเล่นได้เลย
เก็บไว้ถ้วยตัวนี้อยู่
ยิ้ม
นั่น น้องอะไร เอาไปเต้าจิเจ้า จังให้น้องกิน
เดี๋ยวว่าไว้บิวกินเห็ดกินนี่
แซ่บบ่เห็ดน่ะ
ไปกินข้าวไป โอ้ สบายดี คือสิกอดให้หยังแท้เนาะ
ไก่แล้วเดี๋ยวเราดูดี เตรียมกอด
คือใส่
เจ้าจะมาบูลลี่นะ
เอาใส่สิ้นใส่หยังคือเตรียมคอดเตรียมหยังแท้นะ
ใส่มันออกแล้วนี่ ไอ้บิวเนี่ย ใส่เด้เย็นน่ะ ยังบ่เย็นเลย
เออ เย็น เย็น เย็นแล้ว เย็นแล้ว เออ เย็นแล้ว
เย็นแล้ว เย็นแล้ว
เอ้ย
งานดัง
เอาฉากตำกันดู เอ้ย บ่ได้ บ่ได้ตัวนี้ ฮ่า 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 บ้าลูกบ้า บ้า
ไม่โอเคเลยนะ
อยากใส่
ฮัลโหล สิบ่ ฮัลโหล สิบ่ อ้าว
โด โด โด
เอ๊ะ มันสิถูกปาก
เอานะ
ตำ ตำ ตำ
มาพี่ผมมาไม่มาให้กันมาไม่
บ่มัดกระยาผมพิงก้อย
กลัวทั้งผึ้งทั้งโต เออ
จักเหือมันจะทำก่อน ดึงในกระโปรงแล้วนะ แต่ก็เลยจะตำเบิ้ลก่อนเนาะ
เออ
ตำตามนี่
ใจให้เอานะ
โอเค กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ อยู่นี่แหละ หน่อยนะ ໄປ ກິນນີ້ພັກເບຣກກິນເຂົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາ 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 ນ້ອງວັນຄັບ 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 ນ້ອງວັນຄັບ.
ເອົາຂະໜົມມາລູກມາ
ກັນໄປຂີ່ໄດ້ບໍ່?
ໃຫ້ເອົາເດ້ຂີ່ໄດ້. ໃຫ້ພໍ່ວ່າ
ເອົາ ບໍ່ຂີ່ ບໍ່ຂີ່ ເອົາ ບໍ່ຂີ່. ຮຽນຫ້ອງດັງ.
ເພິ່ນເນາະ.
ໂອ້ໂຕ ຢູ່ວ່າທຳມະດາບໍ່? ຂີ່ແທ້
ເນາະ. ໃຊ່ວ່າຊ່າງເປັນແທ້ ຢາກຂຶ້ນນຳເອື້ອຍພາເຮັດເລີຍ.
ຫງາຍຫຼັງເດີ ຫງາຍຫຼັງເດີ ເດີ.
ຂຶ້ນໄດ້ບໍ່ລູກ? ຄືເອື້ອຍນະ ຂີ້ດື້ນີ້ ເອື້ອຍພາຂີ້ດື້ນີ້. ເບິ່ງແນ່ ພຸ້ນ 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 ເພາະວ່າແມ່ສວຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ມາໂຕ ຊິຫງາຍຫຼັງເດີ.
ຕົກນະລູກມາ. ນີ້ ບີບ ບີບ ບີບລົດປະ ເບິ່ງ ບີບ ບີບລົດປະ ບີບໃຫ້ນ້ອງຟັງແດ່ລູກ ບີບໃຫ້ນ້ອງຟັງແດ່ລົດນະ. ຫັ້ນ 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 ໃສ່
ໃສ່
ຫັ້ນ ໃສ່ລູກ ເຮີ້ຍ ຫັ້ນ ຈັ່ງນີ້ ຈັ່ງນີ້ ຈະໄປບົດໄດ້ບີບ ບີບເຫັນບໍ່?
ຕາດຽວນະ
ຫັ້ນ ຫັ້ນ
ເອົາເລັກນ້ອຍເນາະ ຊ່າງເຮັດເພິ່ນກໍໄດ້ ໂອ້ ຕົກໃຈເດ້.
ຜູ້ແຂງຫາຍໝົດ.
ບິວເອົານັ່ງເດີນີ້ເດີ ກໍຕ້ອງບາດດຽວນີ້
ນັ່ງບໍ່ໄດ້
ໄປໄດ້
ໄດ້ຂະໜົມບ້າງລູກນີ້ ເບິດບໍ່? ໃຫ້ນັ່ງ
ກິນຫຼາຍເດີເຮີ້ຍ ກິນຈັກອັນແລ້ວນີ້. ແຊບເງືອກເດ້. ເຮີ້ຍ ຢູ່ໃກ້ໆ ຄືໂທຫາກັນ. ນີ້ດີແລ້ວເອີຍ ເອີຍ. ເນາະ ປ້າຈ້ອຍເນາະ ແມ່ນບໍ່? ກໍນຶກວ່າພີ່ ຄືສຽງພີ່ນາງແທ້ແລ້ວ.
ເຂົາວ່າຂ້ອຍໄປໂທຫາກັນ.
ບິວ ໂຕເປັນຫຍັງທີ່ນີ້ນະ?
ໂຕເປັນຫຍັງນີ້? ຈັ່ງໃດກໍຕົກອັນນີ້ອີກ.
ຕົກໃສກີ້ນີ້?
ເດ້ ງອຍຕູ້ພໍ່ນະ. ພໍດີປຶ້ມ ເພິ່ນກໍຫົວສັກລົງຫັ້ນແຫຼະ. ດື້
ເບິ່ງໃນກົ້ນມັນນະ
ກະຢ່າແຫຼະ ຄົນຂີ້ດື້.
ໃສ່ຕັບບໍ່ຕິ.
ກໍໄປ
ອັນນີ້ ກົ້ນມັນຈະແດງ.
ຢາກມືດບໍ່? ເບິ່ງຫາເບິ່ງ ໄດ້ກົ້ນຄືແດງແທ້.
ເດ້
ເບິ່ງຫາ ເບິ່ງຫາ ເບິ່ງຫາ.
ລາວກໍອາຍຄືກັນເນາະລູກ. ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ເອົາກ້ອງຍິງກົ້ນກັນນະລູກເນາະ.
ຮັລໂຫຼ
ອາຍຄືກັນແຫຼະເນາະ ປ້າລຸງເຫັນເນາະ.
ມືດໆ ພີ່ນ້ອງ ມືດແລ້ວນີ້.
ໂນ ໂນ ສະຕັອບ ໄມ່ກິນຫຍັງ.
ໄມ່ກິນ
ຄືມືດແທ້ບິວບໍ່?
ເຂົາບໍ່ໄດ້ບອກ ບໍ່ ຕ້ອງໄປນັ່ງຂ້າງນະ.
ໃສ່ໄຟເຖາະ.
ສະທ້ອນແສງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ເອີຍ ໂຢ ຊ່ຳຊິໄລ່ຄຸບຢູ່ດອກ.
ນະ
ຢູຣິ
ເອົາຊິເຮັດຄື
ຊິຕັ້ງໄຂ່ແລ້ວເດ້.
ເອີ ມັນຫາຍໄປໄດ້ ໄດ້ ຄັນມີຄົນຈັບ. ຈັບ
ເອົາລອງຊິວ່າ ມຶງເນາະ
ຄືເຮືອນຄາຕະກີ້ວ່າ ລູກຮຽນຍ່າງ.
ອ່ະ ເຕັ້ນດູ ເຕັ້ນ ເຕັ້ນກັນ ເຕັ້ນກັນນະ. ເຕັ້ນໂຊດູ ເຕັ້ນໂຊເດ້. ອ່ະ ງາມໆ ລູກ.
ເອີ ຍ່າງແລ້ວກໍຍ່າງເລີຍ ໄດ້ຕັ້ງຂະຍ່າງເລີຍ.
ເອົາເຮັດ.
ວາສະໜາມັນເກາະຍ່າງເລີຍ.
ຍ່າງແລ້ວ
ເກາະຍ່າງ ມີແຕ່ຢາກຍ່າງເລີຍນີ້ ຂະໜາດເຕັ້ນຍັງຢາກປະມືເຕັ້ນດຽວນີ້. <laughs> ເວລາເພງມາບໍ່ໄດ້ນີ້ ລຸກ ມີແຕ່ຢາກລຸກໂຍກຫັ້ນລະ ເຮັດຢາກປະມືເຕັ້ນໄດ້ ຄືເພິ່ນເກັ່ງຢູ່ເດ້.
ຫ່າງ
ກໍໄອ້ຕຽງນອນນີ້.
ເອີ
ກໍໄປກະຍ່າງ.
ເອີ ຈັກໜ້ອຍມັນກະຍ່າງແຫຼະ.
ຂຶ້ນຕູ້ກະກ້ອຍກະຍ່າງຕາມຕູ້ຈ້າໄປ
ໝູນຕາມນັ້ນແຫຼະ. ດຽວນີ້ແມ່ເພິ່ນເອົາຕຽງອອກ.
ຖ້າເພິ່ນຫົວຊົນໄດ້ ໄດ້ ໄດ້ ເອົາໄດ້ບໍ່ນະ ເອົາໄດ້ບໍ່?
ຢາກໄດ້ຂວດບໍ່? ໄດ້ຈອກບໍ່?
ເອີ ພານ້ອງດື້ມັນແຕກແມ່ນນະ ມັນຈະເກາະເອງ.
ຢ້ານຕົກຕຽງ.
ຫົວ
ຈອກມານີ້
ມາຫຼິ້ນເລື່ອງນີ້. <laughs> ດື້ເດີ ຕົກອີກເດີ. ເອີຍ ເອີ ເຮັດ ເອີຍ ແຊບແຕ່ຕົກໃຈ.
ແຕ່ກຸ້ງເອື້ອຍໄປເລ່ນໃນຂອງພຸ້ນເນາະ ພຸ້ນກະ
<coughs>
ວິວເປົ່າເດີ.
ນັ້ນເດ້ ມືດພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະທ້ອນແສງ ທາງນີ້ມັນໄດ້ຢູ່ ທາງນີ້ມັນແຈ້ງຢູ່.
ເຈັບນະເອີຍ ເຈັບນະ
ມືດແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ອີຫຍັງຢູ່? ເມື່ອຍບໍ່?
ເຮັດຫຍັງຢູ່ ເມື່ອຍບໍ່?
ເຮົາຈົນເມື່ອຍ.
ລົກກາດຳນາບໍ່ ເມື່ອຍແທ້?
ບໍ່ ນອນ.
ເຮົານອນ.
ເມື່ອຍນັ່ງເມື່ອຍນອນບໍ່?
ຊ່ຳກັນກັບໝີນະ.
ເຢັນ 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 ເຢັນເດີ.
ໃຫຍ່ນະ.
ເຢັນເດີ. ໄດ້ລະ.
ວ່າມັນຫຍັງອະໄລ?
ບໍ່ບິວ ອັນນີ້ ຮູ້ຈັກ ມານີ້ ເອົາຊິຖາມນີ້ ຈັກຂ້າງນີ້ແນ່ນ້ອງໂຕນະ ຜູ້ຊາຍຫຼືຜູ້ຍິງ?
ຜູ້ຍິງ.
ຮະ?
ຜູ້ຍິງ.
ຂ້າງນີ້ ແທ້ບໍ່? ຮະ? ສະຫຼຸບມີຈັກຂາ?
ມີຈັກຂາ?
ສອງຂາບໍ່ບາດນີ້?
ຕາໄດ້ມີຈັກໜ່ວຍຕາ?
ຕາມີຈັກລູກ ຈັກໜ່ວຍ? ສອງ.
ປາກມີຈັກອັນ?
ປາກມີຈັກອັນອອກມາ?
ປາກມີຈັກອັນ?
ປາກ
ໂອ້ ປາກສອງອັນຕິ? ອັນດຽວ.
ອໍ ຕິດກັນຊັ້ນບໍ່? ປາກເທິງກັບປາກລຸ່ມບໍ່?
ຜູ້ຫຼັງນີ້ຢາກປິ່ນເທິງເດີ ປິ່ນ
ປາກຄືເຮົານີ້
ປາກຄືໂຕນີ້.
ຜູ້ດັງເດ້
ຜູ້ຫຼັງແບບໃດ ຜູ້ຫຼັງ ແມ່ມວຍຫາລີເຄີຍເຫັນຜູ້ຫຼັງ ຜູ້ຫຼັງແບບໃດ?
ເຮັດແບບໃດ ມີແບບໃດ?
ນັ້ນເດ້ ຫາເພິ່ນເຮັດ.
ເອົາເຮັດທີ່ໄດ້ຜູ້ໃດ? ຜູ້ຫຼັງແມ່ ແມ່
ກົ້ນໄດ້ມີຢ່າງນັ້ນ ກົ້ນນະ.
ມີຈັກອັນນ້ອງນະ? ມີຈັກອັນກົ້ນ? ກົ້ນນ້ອງມີ ກົ້ນນ້ອງມີຈັກອັນ?
ກົ້ນນ້ອງເລີຍອະ.
ຄັກບໍ່ນະ?
ຄັກແລ້ວ ໃຫຍ່ກໍຈັກຢາກໄດ້ແລ້ວນີ້ ຈັກໜ້ອຍນີ້ ກິນໄປເລີຍຮະ ໄລ່ປຸ້ງນະ ເສັດ ຄານໄປຫາແມ່ກໍຮຽບຮ້ອຍ ໄປ.
ໃຫ້ນ້ອງແມ່ໜ່ວຍໜຶ່ງ
ໃຫ້ນ້ອງໜຶ່ງລູກ.
ນ້ອງໜ່ວຍໜຶ່ງ.
ກັດດອກ ກັດບໍ່ແຕກດອກ.
ຫຼາຍໆ ບໍ່ວ່າຈະເອົາມາໃຫ້ແມ່ເປົ່າໄປ ແມ່ເປົ່າໃຫ້ນ້ອງໄປ ແມ່ເປົ່າໃຫ້ນ້ອງໜ່ວຍໜຶ່ງໄປ ຜົວເປົ່າເອົານະໄປ.
ໄດ້ໃຫ້ນ້ອງໜຶ່ງລູກ.
ໄປອ້າງນ້ອງແລ້ວແບບ
ນ້ອງກັດຂອງເພິ່ນນີ້.
ຍິກຕິເປົ່າໃໝ່ກໍອື່ນບໍ່ຢາກ. ໃຫ້ນ້ອງແດ່
ເບິ່ງແມ່ອ້ວນຊິເປົ່າໃຫ້ນີ້.
ຢາກໄດ້
ໃຫ້ນ້ອງ
ນີ້ ອັນນັ້ນແມ່ອ້ວນເດ້ບັດນີ້ ນີ້ ນີ້ເອົາໃຫ້ນ້ອງນະແມ່ຊະ.
ໂອ້ຍ ເປັນຄົນຂີ້ຖີ່ ຢ່າແພງມາເດີສູບັດນີ້.
ບໍ່ແພງດອກ. ເອົາຢູ່ນີ້ກ່ອນ.
ເອົາຢູ່ນີ້ ຢູ່ນີ້ນຳ.
ເອົາຢູ່ນີ້ກ່ອນ.
ໂອ້
ແພງເລີຍນະ.
ນີ້ ເອົາ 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 ເອົາ.
ແພງບິວນະ.
ສາກອັນນີ້
ແລ່ນໃຫ້ບໍ່ເຮີ້ຍ ນີ້.
ເອີ
ນີ້ ນີ້ ຊູນແລ້ວເນາະ ໂຕຢູ່ຊື່
ເອີ
ໜ້ອຍໜຶ່ງລົງເນາະ.
ເອີ ລົງແລ້ວ ລົງແລ້ວ ຫົວແຕກ ຫົວແຕກ ຫົວແຕກ.
ນັ່ງທາງນີ້ ນັ່ງທາງນີ້.
ຫົວແຕກ ຫົວແຕກ.
ເອື້ອຍກະໄດ້. ເອີຍ ຢາກ
ນັ່ງຄືນ້ອງ.
ເດ້
ນີ້ ນັ່ງນີ້ເດີ ເຖົ້ານີ້.
ໂຢ ໂຢ ໂຢ.
ໂຢລິ ໂອ້ຍ.
ຍິ້ມຫວານລູກ ຍິ້ມຫວານ.
ໂຢເອີຍ.
ມາ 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 ອີຫຼ້າມານັ່ງ ນັ່ງຊ້ອນທ້າຍກັນນີ້ ຊ້ອນທ້າຍໄວ້.
ໄປນັ່ງຊ້ອນທ້າຍກັນນະ.
ຊ້ອນ.
ເອີ ຕົວຂ້າມມາຫັ້ນນະ. ເອີ
ເອີ ຢ່າໄປນັ່ງນ້ອງເດ້. ເອີ ຊ້ອນທ້າຍກັນເນາະ ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ຂັບລົດ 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 ຖ່າຍຮູບໄປນີ້.
ຂັບລົດ ຂັບລົດ.
ນ້ອງກໍບໍ່ຢາກ
ໄລ່ ໄລ່ປຸ້ງເລີຍ.
ອັນນີ້ແລ້ວມັນຢູ່ນີ້ເອື້ອຍກໍເຫັນ.
ເອົາມາໃຫ້
ເພິ່ນເນາະ.
ຂິວເລີຍເນາະ ເອົາໄວ້ໃນມືນັ້ນນະ.
ນັ້ນນະ ໂອ້
ເອີ
ແຕກປັ້ງໄດ້ເຮີ້ຍ.
ຂໍແມ່ ຂໍແມ່ ຂໍແມ່.
ແລ້ວນະ ສຽງເພິ່ນນີ້
ປາໂທ້
ໃຫ້ໄດ້ດີນຳໝູ່ເລີຍ ແມ່
ເອີຍ ໂຢ ງາມລູກ. ໂຢ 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 ໂຢເອີຍ.
ຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າແບບຮັກເປັນ.
ໃຫ້ມັນຈະເປັນ
ຈັກໝູ່ເລີຍນີ້.
ເດ້ ມັນມ່ວນເດ້ ໄດ້ຫຼິ້ນກັບໝູ່ມັນຄືມ່ວນ.
ແນ່ ແນ່
ເຫັນໂທລະສັບແລ້ວ.
ແນ່
ແນ່ ເປົ່າໄວ້ ເປົ່າໄວ້.
ເອື້ອຍ ເອື້ອຍຍັງຕື່ນເນາະ ເອື້ອຍ ເບິ່ງແນ່
ຕື່ນ
ເປົ່າໄມ້ວ່າ
ຫຼາຍໜ່ວຍຢູ່ໄປ.
ໂອ້ຍ ນາງໄດ້ຢ້ານນະ.
ເອີ ໃຫ້ລູກ ໃຫ້ ໃຫ້
ເອົາ ນັ່ງ ເອົາ
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ມັນນ້ອຍ ມັນແຕກ ມັນນ້ອຍ ມື
ໃຫ້ນ້ອງລູກ.
ຕົວນ້ອຍນະ ໃຫ້ນ້ອງ.
ຍິກລີ
ມືມັນກໍບໍ່ໄດ້ຍິກເລີຍ.
ໂອ້ ມັນຊິແຕກໃສ່ປາກເພິ່ນເລີຍ.
ນີ້ເອົາຕົວນີ້ ຢ້ານໄດ້ຍິນສຽງອັນນີ້.
ໂອ້ຍ ແຕກ ແຕກ ບໍ່ໄດ້ແຕກ.
ນ້ອງບີບຊື່ ນ້ອງບີບຊື່ ນ້ອງບີບຊື່.
ແມ່ນ້ອງຊອບແມ່
ແມ່ນ້ອງຊອບ ນີ້ໄດ້ນະ.
ອາຍນ້ອງກູອ່ະ.
ແມ່ນ້ອງງົງເລີຍ.
ແມ່ນ້ອງຈົນເບິ່ງ.
ນ້ອງວ່າເປັນຫຍັງວະ?
ເຮຍແລ້ວມັນ
ຢູ ຢູລິສົງໄສວ່າ
ແມ່ເບິ່ງ
<laughs>
ເປັນຫຍັງວະ ຄືບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງວະເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງກໍໄຫ້ແລ້ວວະ.
ຫົວໂລ້ນເດ້.
ສົງໄສອ່ະແມ່.
ໄປຍັງ ໄປຍັງ.
ເອົາຂະໜົມມາສູ່ນ້ອງກິນເບິດເລີຍນະ.
ມັນມີຢູ່ບໍ່ ເບິດແລ້ວຈ້ະ.
ເພິ່ນເຫັນ ເພິ່ນຢາກໄດ້ເດ້ ຢາກໄດ້ເດ້ ຫາໝ່ອງຈັບໄປລະ.
ສົງໄສ
ຈັບມືດຽວອີກໄດ໋ ເທ່ຄືຫຍັງນີ້.
ມັນຢາກ
ນ້ອງຢືນກໍເປັນ ກໍເປັນ.
ນັ່ງລົງໄປລູກ.
ນ້ອງຢືນກໍເປັນ ກໍເປັນ.
ເປັນຫຍັງມັນກໍຍ່າງເປັນຄືໂຕແລ້ວ.
ຂີ້ດື້ຄືເຈົ້າອີກແລ້ວຕິ ບອກພັງກໍເຈັບແລ້ວບໍ?
ຈັບໄປລູກ ວ້າ
ເບິ່ງແນ່ ເບິ່ງແນ່ ປີນຂຶ້ນໄປເບິ່ງກໍໄດ້ ດັງຕຸ້ມໂລດນີ້ ຫົວເພິ່ນໂລນດັງຕຸ້ມ.
ນັ່ງເອີຍ
ຕາມມານີ້ ເອະ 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 ຂະໜົມຊົ່ວເລີຍ ເອົາລົງໄປຕຳນະ.
ເພື່ອນລູກ ໄດ້ເຫັນຖອກຖິ້ມນະ ອັນນີ້ ເອີຍ ພໍ ພໍ ພໍ.
ແກະເລີຍ ນ້ອງກິນນະ.
ບໍ່ ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ແກະກໍຢ່າ.
ນັ່ງລົງ ຄືມີແດງໃຫ້ນັ່ງບໍ່ເປັນ.
ເບິດມື້ຈັກຖົງ ເບິດມື້ຈັກຖົງຕ້ອງກິນ?
ບໍ່ໄດ້ນັບ ບໍ່ໄດ້ນັບ ຢາກໄດ້ຢາກນະ. ໄດ້ນ້ອງ ລູກ ນ້ອງກໍຂໍເປັນແລ້ວ ໃຫ້
ຖ້ານັບ ຖ້ານັບມັນຊິຫຼາຍເດ້. ບໍ່ຕ້ອງນັບ. ແຊບບໍ່ລູກ ແຊບບໍ່? ໃຫ້ນ້ອງແດ່
ເອົາແມ່ມາສູ່ນ້ອງກິນລູກ.
ເນາະ ມາຂໍ ເອົາ ຂໍ ຂໍ
ເອົາໃຫ້ໄດ້ຢາກກິນແລ້ວ.
ເອົາ
ໄປພໍແລ້ວບັດນີ້.
ເອົາໃຫ້ໄປຄືວ່ານັ້ນ ເອົາ ເອົາ ຫງາຍຫຼັງນະ.
ຈອຍໂທມາແລ້ວ ໃຫ້ມາແກງ.
ເອົາດິ.
ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ.
ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປລະ.
ເອົາ ຈົບຄລິບເລີຍເດີ ໄປ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ ອ່ະ ງາມໆ
ເອີຍ ເອີຍ
ເຮັດໄປຊິ ມານັ່ງນີ້ ມານັ່ງນີ້ ເອີ ນັ່ງນີ້ງາມແລ້ວ.
ດື້ໄດ້ ສະບາຍດີໄວ້ ສະບາຍດີໄວ້ລູກໄວ້
ເອົາໄວ້ ໄວ້ ບໍ່ແພງນະ ຕ້ອງໄປເທບດອກມືນີ້
ເອີ ເອົາງາມໆ ງາມ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໄປສອງຄົນເຮົາເນາະ.
ໄປ ຈົບຄລິບແລ້ວ ບາຍບາຍລູກ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍກັນ ບາຍກັນ ບາຍກັນ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ <laughs> ບາຍບາຍ. <laughs>